อุ้ย ใครลากอะไรอยู่ข้างบน เฮ้ย อะไร หยิบปืนสิ มา โอ้โห นี่มันฐานทัพหรืออะไรวะเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ theglassstaircase นะครับ เรื่องราวใน part แรกนะครับ เด็กสองคนได้หายตัวไปแล้วนะครับ ใน part นี้ฮะ เรามาดูกันต่อนะครับว่าเด็กที่เหลือนั้นจะมีชีวิตอย่างไรในคฤหาสน์แห่งนี้นะฮะ คฤหาสน์ที่เต็มไปด้วยปริศนาและความลึกลับนะครับผม ไปฮะ ทีนี้เราเล่นเป็นใครล่ะ ดูดิ โดโรธี แสดงว่าเด็กสองคนนั้นเรียบร้อย แต่คนนี้ยังอยู่ เอาอีกแล้ว ประกาศ ทุกคนโปรดทราบ ทุกคนโปรดทราบ นี่คือเสียงของคฤหาสน์ โดโรธี ถ้าคุณทานยาเรียบร้อยแล้ว กรุณารายงานที่ห้องอาหาร เราได้เตรียมงานบ้านใหม่ไว้ให้กับคุณ จดหมายบนโต๊ะจะมีคำแนะนำเพิ่มเติม จำไว้ว่าเด็กดีต้องกินยา เด็กดีต้องทำงานบ้าน เด็กดีได้กลับบ้าน ทั้งหมดมีแค่นี้ คุณสุภาพสตรี ประกาศอีกแล้วอ่ะ เหมือนเดิมเลยอ่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเด็กสองคนก่อนหน้านี้ล่ะ เราต้องไปกินยาหรือเปล่าวะ ไม่กินดีกว่ารอบนี้ ไหน คุยกับคนนี้สิ เราเป็นสองคนสุดท้ายแล้วนะ ฉันเดาว่า ก็น่าจะเหลือสองคนสุดท้ายแล้วมั้ง ต้องกินยาก่อนเหรอ บังคับให้กินหรือยังไง ไม่ให้กินก็ไม่ให้ออก เมื่อกี้เรามาจากตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ กินก็ได้ กินเรียบร้อย เราคงต้องไปดูบนจดหมายนะครับ ว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับ รอบนี้ จดหมายอยู่ตรงไหนวะ ข้างล่าง วิ่งลงมา โดโรธี เธอจะต้องไม่โดนหลอก ห้องเปียโน โอเค เดี๋ยวรอบนี้ผมจะอ่านอันนี้ดูนะครับ ว่าเขาให้ทำอะไร มา โดโรธี เราเริ่มเข้าสู่สิ้นปีภายในไม่ช้า ด้วยเหตุนี้ เวลากลางวันของเราจึงสั้นลง เราจะมอบหมายให้คุณจุดเทียนทั้งหมดของคฤหาสน์ก่อนค่ำ และดับเทียนในตอนเช้าด้วย นี่เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ แต่เราเชื่อว่าคุณมีความสามารถมากกว่านั้น เราทุกคนทำในส่วนของเราที่นี่ คุณเป็นเด็กสาวที่มีความรับผิดชอบมาก โดโรธี ครอบครัวของคุณคงจะดีใจที่ได้คุณกลับบ้านอย่างแน่นอน ให้ไปจุดเทียน แล้วก็ดับเทียนก่อนเช้า มึงหลอกกูปะเนี่ย ครั้งที่แล้วก็พูดอย่างนี้ กุญแจ หยิบไป แล้วเมื่อกี้ไม่เห็นบอกอะไรเลยวะ เดี๋ยว เอากุญแจไปไขที่ไหนล่ะ มา ออกสิ จุดเทียนใช่ไหม เริ่มจากตรงไหนล่ะ ประตูตรงนี้ใช้กุญแจ อยู่รอบๆหรือเปล่าวะ เฮ้ย ห้องใหม่ อะไรเนี่ย กล่องไม้ขีด คุณจะหยิบมันไหม เอาหยิบสิ ลองดู จุดเทียนโอเค จุด สว่างไสว ที่ไหนอีกล่ะ ทางนี้ดิ เฮ้ย เสียงเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว กล่อง อุ้ย เดี๋ยว แป๊บนึง นี่มันกล่องของ ของเบ็ตตี้นี่ ที่เบ็ตตี้ไปเก็บมา กล่องมันเปียก แล้วของข้างในก็โดนย้ายออกไปแล้ว ไม่ซาวเป็นแบบนี้ล่ะ จุดเทียน โอ้ย บรรยากาศไม่ค่อยดี โอเค ไปทางไหนล่ะ ใช่ไปทางไหนล่ะ ทางนี้หรือเปล่า โอเค เปิดล็อก เสียงมันเหมือนหลอนเลย ออกมาตรงนี้เหรอ แล้วฝั่งนี้ล่ะ ข้างบนมีหรือเปล่า ไหนเราลองขึ้นไปดูข้างบนดิ มันมีบางห้อง โอเค ระเบียง เปิดได้ปะวะ เปิดไม่ได้ ล็อก เปิดได้ มา มีของอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนี่ จุดไป อันที่สาม First Aid ชุดปฐมพยาบาล รักษาตัวเอง โอเค แล้วทำไมมันมาอยู่ในนี้วะ แสดงว่าต้องมีการบาดเจ็บ นี่อะไรอะ บันทึกเหรอ อะไรวะเนี่ยเหลือง เรืองแสง กลุ่มชายและหญิงแปลกหน้าจำนวนมากรวมตัวกันอยู่นอกคฤหาสน์เป็นเวลาหลายวัน ต้องมี ยี่สิบ คนขึ้นไป พวกเขาทั้งหมดมีตาเกือบเป็นแก้ว และมีผิวสีซีดที่สุด ดูเหมือนพวกเขาจะไม่กินหรือดื่ม และไม่ตอบสนองต่อลมอันหนาวเหน็บด้านนอก พวกเขายืนสับเปลี่ยนที่นี่หรือที่นั่น บางครั้งพวกเขาก็นั่ง บางครั้งพวกเขาก็นอน แต่ส่วนใหญ่ก็แค่ยืน พยายามมองเข้าไปในหน้าต่างหรือเคาะประตู บาโทโลมิวและวิลเลียม พวกเขาลาออกก็เพราะมัน ฉันไม่สามารถแกล้งทำเป็นตำหนิพวกเขาได้ ฉันถามพวกเขาว่าพวกเขาต้องการอะไร และพวกเขาบอกกับฉันว่าต้องการพบเอ็ดเวิร์ด ทำไมคนพวกนี้ถึงอยากเจอสามีของฉัน แค่ฉันเขายังไม่อยากจะเจอเลย และนับประสาอะไรกับคนแปลกหน้า ฉันเคยเห็นเขาเพียงครั้งเดียวตั้งแต่เดือนสิงหาคม เขากำลังย้ายกล่องผ่านทางประตูหลังของคฤหาสน์ เขาตะโกนใส่ฉันว่าให้หนีไป ฉันก็ทำตามที่เขาบอก ฉันกลัว ฉันไม่มีที่จะไป สอง ตุลาคม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า พระเจ้า ฉันได้ยินเสียงปืน ไม่ใช่จากภายนอก มันมาจากห้องใต้ดิน หกนัด และมีเสียงตะโกนอย่างกระวนกระวายใจจากสามีของฉัน ฉันและคนรับใช้กล้าหาญพอที่จะออกจากห้อง และรีบไปที่ประตูห้องใต้ดิน แล้วเรียกเขา มีเสียงทุบประตูอย่างรุนแรง จากนั้นก็ยิงเพิ่มอีกสี่นัด ฉันได้ยินเสียงบางอย่างตกบันไดก่อนที่สามีฉันจะตะโกนบอกเราให้หนีไป เสียงของเขาฟังดูเกือบจะน่ากลัว หรือแย่กว่านั้น โล่งอก ฉันไม่สามารถแสร้งทำว่ามีบางสิ่งที่ฉันสามารถช่วยเหลือจากสิ่งนี้ได้ ไม่ว่าอะไรที่เขาทำมันกำลังเติบโตอย่างเป็นขั้นตอน และเสียงฮัมจากเครื่องจักรบ้าของเขา มันเป็นเพียงเสียงประสานของโศกนาฏกรรมที่ฉันเรียกว่าชีวิตของพวกเราในตอนนี้ พระเจ้า เอ็ดเวิร์ด ได้โปรด แปด พฤศจิกายน หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า บางทีสิ่งที่ฉันรู้เกี่ยวกับสามีและงานของเขาอาจจะเป็นเรื่องโกหกมาโดยตลอด ฉันอยากจะเชื่อว่ามีบางอย่างเปลี่ยนแปลงในตัวเขา บางทีอาจจะเป็นช่วงสงคราม บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการหาทางยุติโรคระบาดที่เราเข้าใจ เราเคยพูดถึงสิ่งต่างๆมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเรา และบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องง่าย บางทีแม้กระทั่งอุดมคติ แต่มันก็เป็นเพียงความฝันที่เราทั้งคู่สามารถเห็นมันอย่างชัดเจน ดูเหมือนว่าฉันไม่สามารถมองเห็นความฝันนั่นได้อีกต่อไป โลกนั้นมันถูกฝังไว้ใต้สิ่งที่ว่างเปล่า แต่ความเจ็บปวดเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันรู้สึกเมื่อเห็นเขาเย็นชา ดวงตาที่นิ่งสนิท ดวงตาที่อยู่ไม่ห่างจากกลุ่มคนบ้าที่เดินเตร็ดเตร่มารวมตัวกันที่หน้าประตูของเราตลอดเวลา บางทีอาจจะมีโรคใหม่ที่ฉันหรือความช่วยเหลือของเราไม่สามารถเข้าถึง ไม่ใช่ว่าฉันมีโอกาสออกจากคุกนี่มานานแล้ว โลกทั้งใบอาจถูกมันยึดในสงครามครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง ตราบเท่าที่ฉันสามารถรู้ได้ คุกมันห่างไกลแค่ไหนจากความฝันของอนาคตนั่นที่ฉันจากมา บ้านที่เราเติบโตมาด้วยกัน กลายเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าหรือมากกว่าคุก ที่ฉันตื่นในฝันร้าย บางทีการตื่นในฝันร้ายอาจจะดีกว่าสิ่งที่ฉันเห็นในตอนกลางคืน โอกาสที่มีไม่บ่อย ความร้อนไม่ไหลย้อนกลับ เขย่าทุกเส้นใยให้ฉันตื่น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในใจฉัน เขามองไม่เห็นอนาคตที่เราเคยพูดถึงกันอย่างโหยหาอีกต่อไป ฉันสงสัยว่าเขาจะมองเห็นอะไรอย่างอื่นอีกไหม ไม่มีอะไรมากไปกว่าเครื่องจักรนรกที่เขาเอาเข้ามาในบ้านของเรา ในตอนแรกฉันสามารถเพิกเฉยต่อบาปอันน่ารังเกียจที่สามีของฉันนำเข้ามาสู่บ้านของเราได้ ในแต่ละคืนก็จะมีเสียงแปลกๆที่น่าสยดสยอง เช่นกลไก บ้างก็เป็นมนุษย์ที่น่าสยดสยอง ล้วนดูผิดธรรมชาติโดยสิ้นเชิง ฉันไม่ใช่หมอ และไม่เคยหวังที่จะเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่พระเจ้า การกระทำของเอ็ดเวิร์ด เขาดูมีส่วนร่วม และกลุ่มคนบ้าที่บ่นพึมพำ ตอนนี้มารวมตัวกันที่สนามหญ้าของเรา การรวมตัวของกลุ่มคนที่วิปริต บอกฉันสิว่านั่นมันไม่มีความหวังเหลือในหัวใจของฉัน สามีของฉันไม่ได้เป็นชายที่มีวิทยาศาสตร์อีกต่อไป ถ้ามันยังมีความหวัง มันก็จะตายไปพร้อมกับสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนที่เขาทำในค่ำคืนแห่งความตาย ฉันไม่รู้ว่าฉันกลัวสามีของฉันหรือไม่ แต่ฉันแน่ใจว่าสิ่งที่ฉันกลัวคือสิ่งที่เข้ามาแทนที่เขา เอ็ดเวิร์ดยอมให้ตัวเองถูกพาลงนรก และฉันจะถูกบังคับให้เฝ้าติดตามอย่างไม่ต้องสงสัย ก็ดูเหมือนว่าเอ็ดเวิร์ดผู้เป็นสามีนะครับ มีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดนะครับ ดูสิ มีอะไรในห้องนี้อีก โคมไฟไม่มีแล้ว พฤติกรรมที่สามีทำมันเริ่มน่ากลัวแล้วนะ ยืนชุมนุม เอ็ดเวิร์ด คุณหมอเอ็ดเวิร์ดโดนผีสิงหรือเปล่าวะ เมียก็กลัว โอเค ข้างบนน่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่าง ประตูตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไป เอาล่ะ เราคงต้องออกไปตรงหน้าบ้านนะครับ โอ้ บรรยากาศวังเวง ประตู เอ่อ ยังไงดี ห้องฝั่งนี้ โอเค เข้า อุ๊ย ใครลากอะไรอยู่ข้างบน อะไรวะ จุดเทียนก่อน ใครอยู่ข้างบนน่ะ มีอะไรอยู่นาฬิกาปะ ไม่มี นาฬิกาเจ้าคุณปู่ ออกสิ ใน ในห้องเปียโนมีปะวะ มี หนึ่งอัน จุด โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ เอาไงดีวะ เราจะขึ้นไปดูข้างบนดีไหม เด็กอย่างเรา มันเป็นเด็กสอดรู้อยู่แล้ว ดูดิ มันตรงกับตำแหน่งไหนวะ ข้างบนเหรอ อ๋อ ต้องดูสิ โดโรธี นี่มันรูรั่วหรือเปล่าเนี่ย ไหน มีหรือเปล่า ล็อก ยังล็อกอยู่ ห้องนี้ จุดไปแล้ว ไหนกลับไปดูห้องนี้ดิ ล็อก ไม่อนุญาตให้กลับเข้าไป โอเค เสียงลากปริศนาเมื่อกี้ เลยไม่มีคำตอบเลย ไป ไปดูข้างนอก มา ต้องออกแล้วล่ะตอนนี้ ประตูนี้คงจะล็อกใช่ไหม เอา เปิดได้เว้ย ห้องน้ำเหรอ นี่อะไรวะ โน้ตเปียกๆ อ่าน และพระเจ้าก็พูดกับข้าว่าจงออกไปในฝูงชนและป่าวประกาศถ้อยคำของเรา เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นเพียงเรื่องโกหก แท้จริงแล้วมันเป็นแค่เรื่องโกหก พระเจ้าของบรรพบุรุษของเราได้ตายไปแล้ว และในสถานที่ของเขาพวกเราจะตื่นด้วยพระเจ้าองค์ใหม่ พระเจ้าของเราที่ดีกว่า จากเบื้องล่าง เบื้องล่าง เราจะลุกขึ้นและยึดเอาโลกมนุษย์ที่คุกรุ่นอยู่ พี่น้องทั้งหลาย ความรอดของเราอยู่ในกำมือของหมอเอ็ดเวิร์ดซิลิแวน ศาสดาองค์ใหม่ ชีวิตของพวกเราเป็นหนี้เขา เอ็ดเวิร์ดซิลิแวน สามี ของหมอทหารคนนั้นนี่ เขาบ้าไปแล้วแน่ๆเลย อุ๊ย เสียงอะไร อะไรพังวะ ดูดิ มืด มืดกว่าเดิมป่าวะเนี่ย มันจะมีห้องไหน ที่เรายังไม่ได้เปิดหรือเปล่า แต่มันก็น่าจะหมดแล้วเปล่าวะ เข้าตรงนี้แล้วกัน เราจะลองกลับ เฮ้ย อะไร เฮ้ย เอ้า ตายปะเนี่ย อุ้ย อุ้ย นี่มัน หมอเอ็ดเวิร์ดซิลิแวนหรือเปล่า ไม่น่ารอด เอาแล้ว เหลือตัวคนเดียวแล้ว ใครละเนี่ย มาร์กาเร็ต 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 มีไฟฉายพร้อมเลย ต้องกินยาปะเนี่ย ไม่กินแล้วกัน ออกดิ ล็อก เอา ยังไงเอ่ย มาร์กาเร็ตเธอต้องทำอะไรอ่ะ กุญแจอยู่ที่ไหน มีกุญแจหรือเปล่า คนโตสุด ทำไงวะ ทำไมถึงออกไม่ได้ล่ะ แก้วเปล่า ยาก็ไม่มีให้กินแล้วนี่ ตรงพื้นตรงอะไรมีปะวะ อะไรเนี่ย ล็อกปิกเหรอ ตรงสะเดาะ มา ไขเลย นี่แหละ มาร์กาเร็ตตีนแมว เฮ้ย ปีปืน จดหมาย ฉันทิ้งปืนไรเฟิลไว้เหมือนกับที่เราคุยกัน คืนนี้คุณต้องฆ่ามัน ประตูห้องปฏิบัติการอยู่ใต้ระเบียง อ๋อ ทางเข้าห้องใต้ดินนั้นแน่เลย หยิบปืนสิ มา กูมีปืนแล้ว โอเค หลอนว่ะ ไปดู ทางเข้า ใต้ระเบียงหน้าบ้าน โคมไฟโคมระยะล่วง ตรงนี้ ไม่รอดสักคน มาแล้ว มา มึง อยู่ไหน ยังเงียบอยู่ใช่ไหม ประตูนี้แหละ ปลดล็อกแล้ว ตอนนี้ อยู่ไหนล่ะ โอ้โหมีประตูอีก หนึ่ง เข้าได้ กูเล้งก่อนเลย ทางลงว่ะ ลงไปอีกแล้ว มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่า โอ้โห นี่มันฐานทัพหรืออะไรวะเนี่ย โอ้โห อย่าบอกนะมีที่ให้จุก นี่อะไรวะ จดหมายอ่านสิ ยี่สิบสี่กรกฎาคมหนึ่งเก้าสองสอง ความสงสัยของผมไม่เพียงแต่ได้รับการยืนยันเท่านั้น แต่ยังได้รับการตรวจสอบอย่างสมบูรณ์โดยการค้นพบครั้งสุดท้ายของผมเมื่อคืนนี้ พวกคลั่งศาสนายังไม่ค่อยพอใจที่ได้รู้แนวคำถามของผมแม้จะผ่านการทดลองมาหลายเดือนแล้วก็ตามลำดับขั้นตอนมันทำให้ผมต้องค้นคว้าเนื้อหามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หวังว่าจะทำให้ผมมีกำลังใจบางทีอาจจะมากเกินไปที่จะถามคำถามในขณะที่ความร้อนของเครื่องยนต์ค่อยๆกัดกร่อนจิตใจและทำให้ร่างกายบิดเบี้ยวเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับพวกเขาที่กำแพงเหล่านี้เป็นกำแพงของผมและผมรู้ว่าจะไปที่ไหนก็ได้ในคฤหาสน์แห่งนี้นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมได้ฟังคำสอนอันวิปริตของพวกเขาในที่สุด สิ่งที่คนบ้าเหล่านี้เดินเตร็ดเตร่จะทำให้คนหยุดชะงักแต่มันยากที่จะทำให้เขาฟังได้ไกลกว่านั้นผมใกล้ชิดเหตุการณ์เหล่านี้มากเกินกว่าที่จะไม่ฟังฟังและทำความเข้าใจพวกเขาพูดถึงเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเขาในเครื่องจักรพวกเขาพูดถึงวิธีที่สิ่งนี้สื่อสารผ่านความฝันของพวกเขาเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นกับผมโดยแสดงนิมิตเชิงพยากรณ์ให้พวกเขาเห็นวิสัยทัศน์แห่งอนาคต พวกเขาพูดถึงวันที่เครื่องจักรถูกป้อนเลือดของผู้บริสุทธิ์คนสุดท้ายพวกเขาพูดถึงท้องฟ้าสีแดงเลือดที่เปิดให้เจ้านายของพวกเขาการบรรจบกันของทั้งสองโลกกองทหารแห่งการล่มสลายของเราที่จะกลับมาประกาศถึงการเชื่อมต่อโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกของเราเองและการสังหารหมู่ที่จะเต็มเมืองของมนุษย์ทุกเมืองและร่างกายของพวกเขาจะเริ่มลอยขึ้นไปในเรือศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาทุกสิ่งที่ผมเห็นมันให้บริบทใหม่และผมก็ตระหนักได้ว่าผมถูกทรยศทุกๆเรื่องที่มีอยู่จริงมันบอกผมว่ามันหมายถึงการสร้างสะพานให้เสร็จสมบูรณ์ซึ่งเป็นบันไดที่เลวร้ายของเคนไปยังพระเจ้าของเขาหากผมเป็นคนที่อ่อนแอกว่านี้บางทีจิตใจของผมคงสูญสิ้นไปจนเห็นข่าวนี้ไม่มีความหมายสำหรับผมแต่ความจริงก็ปรากฏต่อหน้าผมผมจะนำปีศาจมาสู่โลกนี้ถ้าผมปล่อยให้เครื่องจักรทำงานต่อไปยิ่งผมหลั่งเลือดมากเท่าไหร่ผมก็ต้องยิ่งรีบจบมันเพื่อพวกเราทุกคนมากขึ้นเท่านั้น ดูเหมือนพวกบ้าคลั่งจะยังไม่รู้ว่าผมกลายเป็นคนที่น่าสงสัยขนาดไหน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผม ฝ่ายไอทีจะใช้เวลาไม่นานในการปิดใช้อุปกรณ์ที่ยังขับเคลื่อนเครื่องยนต์ชั่วร้ายนี้ และหวังว่าจะมีเวลาน้อยลงในการทำลายมันด้วยซ้ำ ร่างกายของผมอาจจะเปลี่ยนแปลงเหมือนคนอื่นๆ แต่ความแข็งแกร่งของผมมันดูห่างไกลมาก ถ้าผมสามารถถอดอุปกรณ์นี้ได้จริง ผมอาจจะมีโอกาสไถ่บาป การดำเนินการนี้อาจจะใช้เวลาสักระยะ แต่หากผมถูกปล่อยทิ้งไว้ให้อยู่กับอุปกรณ์ที่เคยทำมา ผมอาจจะมีเวลากระชับส่วนที่หลวมที่หลงเหลืออยู่ในการวิจัยนี้ และวางแผนเพื่อให้จูเลียตที่รักของผมผ่านพ้นไปได้อย่างปลอดภัย โอ้พระเจ้า จูเลียต ภรรยาของผม ผมทรยศเธอได้ยังไง ถ้าเธอยังอยู่ในหลุมนรกที่ผมสร้างขึ้นเพื่อเรา ผมก็ต้องบอกความจริงกับเธอ แสวงหาการให้อภัย แม้ว่าการกระทำของผมอาจจะชั่วร้ายพอๆกับคนวิกลจริต แต่อย่าพูดว่าผมหยุดรักจูเลียตของผม ผมจะช่วยเธอจากอนาคตนี้ ผมจะจบเรื่องทั้งหมดด้วยตัวผมเอง ผมแค่ต้องการเวลาที่เพียงพอที่จะหยุดการเคลื่อนไหวนี้ ได้โปรดรอผมด้วยที่รัก ให้ผมได้เป็นคนที่คุณรู้ว่าผมเป็น อยู่ในความดูแลของด็อกเตอร์ เค เอช เฮาเซอร์ โอ้โห ร่ายยาวจริงๆ นี่มันสร้างอะไรขึ้นมา เครื่องจักรแห่งความชั่วร้าย ปีศาจเหรอ สะพานที่เชื่อมต่อ โลกความเป็นจริงกับความฝันของปีศาจ First Aid โอเค เรายังปกติอยู่นะครับ มี First Aid ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรวะ ท่อ โอเค ตรงนี้สุดทาง มี First Aid มา ทางนี้ดูสิ นี่ประตูห้องอะไร เปิด เปิดได้หมดแล้วมั้งในนี้ เจอปะเนี่ย โอ้โอ ห้องอะไรเอ่ย สวิตช์อะไร Control Panel ออกจากห้องนี้กูจะเจออะไร เตรียมตัวรับมือ มีหรือเปล่า ไปทางนู้น ลุ้นนะเนี่ย ต้องสู้กับมันแน่ๆเลย เฮ้ย ประตูคุก เปิดไม่ได้ ประตูสุดท้าย อุ๊ย อะไรเนี่ย มีแต่โครงกระดูกเหรอ โบสถ์หรือเปล่า เฮ้ย ศพเต็มเลย เฮ้ย นั่นอะไร ยืนทำอะไรน่ะ เดี๋ยว ถืออะไรอยู่ part ที่สองก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันใหม่ใน part ที่สามนะครับผม เนื้อเรื่องมันอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ บางทีก็อาจจะงงๆอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกัน part หน้าฮะ ว่าจะมีเนื้อเรื่องเป็นยังไงต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ดูกันจนจบนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนชอบเกมแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง TMCGS ด้วยแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย